ซ้อมหลายวันแล้วดิเก็บมารวมๆ เกือบเดือนไหม
เกือบเดือน
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
126
สองไฟล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะ
วันนั้นพิกัดเท่าไหร่
126ล่าสุด
ก็สบายๆพิกัดนี้นะเป็นคนจังหวัด
จันทบุรีครับ
ปล่อยๆของเราเท่าไหร่
58แล้ว
ค่าตัวตอนนี้เป็นไงบ้าง
ไปนี้น่าได้แชมป์
แล้วก็ดูคลิปดูชนลงฉลามก็เป็นมวยยังไง
ก็เก่งครับ
แรงจริงนะแต่เราก็ตั้งแต่มาอยู่ค่ายนี้เก็บตัวเนื้อตัวมันดีขึ้นนะ
ครับ
เอาฝาก FC กันหน่อยวันนี้ครับติดตามกัน
ครับก็พี่น้องแฟนมวยแล้วก็ FC ทั่วประเทศนะครับวันนี้เป็นการชิงแชมป์ของผมด้วยก็
ครับ
อยากให้ตีตั๋วเข้ามาชมกันเยอะๆครับ
ครับโอเคครับเนี่ยเดี๋ยวให้วิวไปวิ่งก่อนเลยนิดหน่อยครับโอเคครับ
ยัง
ยังก็เหลือเองคนเดียว
ปืนกลด้วย
คน
3 ปอนด์
มึงไปรอเขาทำไมล่ะ
ไม่ผมมานวดก่อน
ปืนกล เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง เพลงบ้านเองแหละ
<laughs> สวัสดีทั้งสามท่านครับ
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่เหรอ
เพลงจีน
แล้ว ระหว่างนวดพี่ขอนาทีเดียวเนี่ยนวดไปปกติ
ครับ
เอาเลย วัดเคโอ
นวดไปปกติแป๊บเดียวมุมนี้เลย พี่ขอรบกวนแป๊บเดียว ช่างภาพพี่หิวข้าวต้มหมูแล้ว
เสียบวางกู
เอาเลย นวดไปปกติเลยพี่ ฟังเสียงฉลามไปแล้วนะครับข้ามมาดูคู่ต่อกรของเขากันบ้างนะครับวิวเพชรโกศลนักชกรูปหล่อครับสวัสดีครับน้องชาย หลังๆนี่อ้าวคุณพ่อสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ตอนนี้หลักหายซ้อมรอรายการแล้วนะพ่อนะ พ่อต้องวิ่งบ้างนะตอนนี้ ถามวิวก่อนดีกว่าวิวเป็นไงบ้างวันนี้ได้ชิงแชมป์
ครับก็
รู้สึกยังไง
ดีใจครับ
ได้ชิงแชมป์ได้ชกรายการศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกลเนี่ยนี่ถือว่าเป็นความฝันสูงสุดของนักมวยหลายคนนะเนี่ย
ครับก็ไม่ฝันด้วยครับอาจารย์
ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วการเตรียมตัวเนี่ยเราซ้อมมาทั้งหมดกี่วันที่เสถียรมวยไทย
ก็3 อาทิตย์
3 สัปดาห์นะครับปั้มกับใครทวนเชิงกับใคร
ก็ หลักๆก็แสงมณีแล้วก็ต่างชาติแล้วก็ในค่าย
ร่างกายไฟนี้นี่ถือว่า สมบูรณ์ที่สุดพีคที่สุดไหม ในช่วงระยะหลัง
ก็ มาอยู่นี่ก็พีคทุกไฟ
ชนะใครบ้างตั้งแต่มาอยู่เสถียร
ก็ชนะ2 คน
ครับชนะใครบ้าง
เพชรลุงแล้วก็กาสุ
ล่าสุดนี่ชนะกล้าศึกวันนั้นนี่ที่เห็นโดนขาสะดุ้งไปสะดุ้งมานี่คือยังไง เจ็บหรือว่ามัน หรือมันเป็นจังหวะที่เราต้องกันพอดี
จะมันเป็นจังหวะ
อ๋อจังหวะแบบที่เราเหมือนแบบขากระตุกพอดี
ใช่
นะครับก็เลยเหมือนเจ็บอย่างนี้ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะครับแล้วแผนการชกวันนี้วางไว้ยังไงเจอฉลามนี่โอ้โหดุดันแข็งแรงมาก
ก็ดูบนเวทีครับว่าเขามาไงก็ค่อยแก้ไปเรื่อยๆโอเคครับสบาย
ครับน้ำหนัก126โอเคมั้ง ครับเพราะว่าไปปล่อยนะสบายๆลดเท่าไหร่วันนี้
วันนี้มาเกิน2 ปอนด์ครับ
ครับไม่มีปัญหา
ไม่มีอะไร
อ่ะส่งท้ายเลยครับปีนี้เราอายุ
อายุ20 ปี
จากจังหวัด
จันทบุรี
คุยอะไรกับแฟนมวยหน่อย
ก็พี่น้องแฟนหมัดมวยครับวันนี้ก็เป็นการชิงแชมป์ของวิวเพชรโกศลก็อยากให้ตีตั๋วเข้ามาชมกันเยอะ
ครับเคยเป็นแชมป์อะไรไหม
สามเส้น
แชมป์อะไรบ้าง
แชมป์115 2เส้นแล้วก็ ล่าสุดเอาช่อง 7
ครับ ช่อง7นี่126นี่
121
อ่ะนี่ก็ได้ลุ้นอีกเส้นหนึ่งนะครับถ้าคว้าแชมป์ก็เส้นที่4เลยนะครับนี่คือวิวเพชรโกศลครับ
ชกลมไหม ครับ
โอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับผม
เอาสักหน่อยไหมพี่
ถ้า คิดว่าได้ปอนด์น้อยๆใช่ไหม ปอนด์กว่า
ตอนนี้มัน
อะไรปอนด์
ยิงได้ก่อน
ได้อยู่แล้วปอนด์นึงเดี๋ยวเขาไปหา
ดีครับสวัสดีครับ
กี่นาทีแล้ว เวลาพูด
20 เลย เฮ้ย
ดี
20แล้ว
ตอนเช้าเช้า
วิ่ง20
ดีตัวแสบเมืองจันทร์ ใครอ่ะไม่
นะ
วันนี้พุ
สองรอบ
ดีครับ 12ท่าน
รอบนี้สามรอบพอเลย สามรอบพอ
แป๊บเดียว
ต้องวิ่งยาวๆไปไอ้คู่ต่อสู้รอหน่อย
ยั งไม่เสร็จนะเรา ทำพิธีการเยอะ <laughs> คู่เอก
เดี๋ยวน้ำมาท่า
ถ่ายรูปเยอะ ฉลามอยู่นั่น
เดี๋ยวเข้าใจอะไร
ไปดูฉลามกันนิดหน่อย
ปีนี้อายุเท่าไหร่ ดีครึ่งนะ
ฉลามพลันชัยนะ
นี่ชกมวยมาทั้งหมดรวมๆกี่ครั้งกี่ที32นะโอ้โหหน้าตานี่มีสาวยัง เฮ้ยไม่มีจริงเหรอไม่มีคนจีบเลยเราไม่ต้องไปจีบเขาเขาไปจีบเราอยู่แล้ว เอาฝาก FC ติดตามกันหน่อยวันนี้คู่11
โอ้ยเป็นมวยชาวไอ้ตามครับ ผมจะตั้งใจเต็มที่ครับ
แรงตายอีกทีนึง
โอ้ยเป็นมวยชาวไอ้ตามนะครับผมจะตั้งใจเต็มที่ครับ
นี่จอร์จฟารันชัยหรือว่าจอร์จคาราบาวนะรอบที่แล้วนี่พลาดไปวันนี้ได้มาชกแล้วเดี๋ยวถ้าคู่เองหน่อยเอาเจ้าฉลาม
จอด
วันนี้ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
126ครับ
วันเช้ามาสอบเป็นไง
เกิน 14ครับ
สบายเก็บตัวรอบนี้มากี่วันรวมๆของเรา
20กว่าวัน
แล้วก่อนหน้านั้นมันไม่สบายที่จะชกใช่ไหม
ไม่ต่อย วันที่31ก็
ก็เก็บตัวยาวมาเลย
ครับ
ผู้ชกนี่เคยเจอกันไหมไม่เคย
ไม่เคย
แต่เห็นรูปร่างกันแล้วนะ
เห็นแล้ว
เราได้เปรียบยังไงได้ สูงกว่าหรือว่ายังไง
ก็ เท่าๆ
เท่ากันเขาเป็นมวยยังไง
ก็ฝีมือจัดจ้าน
ของเรานี่มีมงมีหมัดมีเข่าได้หมด
ครับ
นี่ชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งตอนนี้ จำไม่ได้200ถึงไหม150ได้ไหมใกล้ๆแล้วมั้ง
ใช่
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้25
สองไฟเป็นไงของงาน
ก็ ชนะมงคลชัยแล้วก็ชนะข้อความ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่อ่ะ
127กับ128
อ๋อวันนั้นก็มีที่ชกที่ราชดำเนินใช่ไหมวันนี้ก็มาชกที่ลุมพินีวันนี้พิกัดนี้สบายสบาย
ครับ ครับ
อ่ะวันนี้ในหัวมาแน่นอน
มา
อ่ะปล่อยของเรากิโล
63
ค่าตัวเป็นไงล่าสุด
รับไว้130,000
130,000นะปีนี้150,000น่าจะได้ไหมหรือน่าจะเกิน ยังไม่รู้
ครับ
แล้วแต่
แล้วแต่ผม
จังหวะวัฒนา
ครับ
อ่ะเป็นคนนคร
ครับ
อ่ะควัก FC คนนครที่ตามเราไปดิ
ก็เป็นมวยเจ้า ลงนครที่ธรรมราชเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับผมจะเอาแชมป์กับลงให้ได้
นี่เป็นฉลามนะเป็นฉลามพลันชัยคู่ชกของวิว
มีเข็มกี่เส้นแล้วฉลาม
3 เส้น
3 เส้นนะแฟนกี่คน <laughs> เชฟ3 เส้นแต่แฟนนี่ไม่รู้หยกไว้ไม่รู้กี่คนนะ
นับไหม
นับไม่ถูกไอ้จอนี่เกิดจังหวัดไหน
นคร
เกิดนครเหมือนกันนะนี่นครเหมือนกันอ้าวโอเคนี่ดูเนื้อตัวชัดๆ2 คนครับคู่เอกกับคู่11ครับมาใกล้เดียวกัน
จอร์จเหล่ามาจอร์จอายุเท่าไหร่ละ14
14
โอ้
พระเอกภูทร
อ๋อ
ชกแถวใต้โอเคเข้ามาตรงนี้เข้ากับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะจ๊ะ น้องบุตรสวัสดีจ้า คำเหลาครับสวัสดีครับ อรวรรณ พี่วิวสู้ๆครับขอบคุณครับ สวัสดีครับเนี่ย มาชมมวยนะครับเจนนี้ คนอื่นเขาลดไปเสร็จหมดแล้วนะ น่าจะเหลือแต่วิวนี่แหละ เจอกันครับคืนนี้ ช่อง8ช่อง8 สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ครับ